เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะเช่นเดียวกับพี่ดาว
ค่ะ
มยุรีย์ค่ะ พอแบบว่าส่องกระจกแล้ว เอ๊ะหน้าตรงนี้มันยังแบบได้กว่านี้อีก
เติมตรงไหนอีกดีนะ
โอ้ มันยังไม่โดดยังไม่เด่นโดนใจค่ะ
เออ ค่ะ
พี่ดาว มยุรีย์ของเราก็เลยขอขึ้นเขียงค่ะทำจมูกครั้งใหม่นะคะ เพื่อเสริมความปังรับปีมังกรทองนี่เป็นภาพ exclusive เลยนะคะ ที่พี่ดาวเนี่ยเปิดบ้านค่ะพร้อมกับอวดจมูกใหม่ที่เพิ่งทำมาได้ไม่ถึงเดือน
อุ๊ย เธอฉันว่าทำแล้วหน้าเด็กลงนะ
จริงคือดูสวยดูสาวขึ้นเยอะเลยนะคะ
ดูเกาหลีเกาใจนะอันเนี้ย
เออคุณแม่
พี่ดาวก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าที่ตัดสินใจทำจมูกใหม่ก็เพราะว่าหลังทำศัลยกรรมแก้ใบหน้ามาได้กว่า 8 เดือนแล้วก็มีหลายคนทักว่า เอ๊ะพี่ดาว ถ้าแก้จมูกนิดนึงนะคะ มันจะรับกับใบหน้ามันจะเฮงจะปังค่ะ
เออ
ปรับโงเฮงให้ด้วยค่ะ ปรากฏพี่ดาวได้ยินก็ เอาละตัดสินใจซะหน่อยละค่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นการทำจมูกครั้งที่ 5 ในรอบ 25 ปีของพี่ดาวเลยนะคะ โดยจมูกทรงใหม่เนี่ยมีชื่อด้วยนะ
ว่า
ค่ะ
เป็นทรงมหานิยมเรียกทรัพย์
โอ้โฮ
แน่
ซึ่งใช้กระดูกซี่โครงของพี่ดาวเนี่ยในการมาทำนะคะแล้วด้วยความที่พี่ดาวเป็นสายมูนะคะ
สวยนะ อืม
แล้วก็สายบุญไม่ใช่ว่าพี่จะเดินเข้าคลินิกไปเฉยๆนะคะ พี่ดาวเนี่ยดูฤกษ์งามยามดีเรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้ไหว้ขออนุญาตพระแม่ลักษมีเนี่ยที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ดาวเชื่อว่าเป็นเทพประจำตัวของพี่ดาวก่อนไปทำศัลยกรรมด้วย เชื่อไหมทำเสร็จปุ๊บมันปังสุดๆเงินทองไหลมาเทมาอ่ะไม่เชื่อไปฟังเสียงพี่ดาว
อา
มยุรีย์กันหน่อยค่ะ
คุณหมอก็ดูว่าเนี่ยจมูกอันนี้นะเดี๋ยวคอยดูโหเงินจะเข้าจะเก็บเงินเก่งอาจจะมีเรื่องโชคลาภอย่างอื่นเข้ามาแต่ก็เห็นผลจริงๆนะพี่ดาวก็ได้โชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาจมูกเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ตั้งแต่15วันแรกแล้วถามวันนี้พอหรือยังถ้าหน้าน่ะพอใจแล้วแต่อาจจะมีถ้าแบบตามวัยของเราอาจจะมีโบท็อกฟิลเลอร์บ้างถ้าฉันเสพติดแล้วหน้าฉันสวยกลับมาสวยแบบนี้ดาวก็โอเคนะคะมองว่าพวกนั้นเป็นสัมภเวสีเขาไม่เข้าใจแต่นะวันนี้ก็ตบหน้าเขาด้วยหน้าสวยๆไง
Okay.
สุดยอด
เฮ้ยอันนี้สวยพี่
เอออันนี้
จริงๆ
ดาวสวย
สวยเลย
สวยพี่
จริง
ชอบ
ดาวสวยมากนะคะที่สำคัญ
มั่นใจได้เลยอันนี้
พี่ดาวเขาแบบว่าให้เลข
ค่ะ
อืม
เผื่อเราด้วยนะคืออย่างนี้แกบอกว่าเรื่องโชคลาภนะแกพอได้รับบ้างนะ
ฮะ มาไง
นี่ไงนี่ไง
คะ ซึ่งเลขส่วนใหญ่ที่พี่ดาวซื้อก็นี่เลยค่ะ
ค่ะ
เลขที่บ้านค่ะ
80
80 แล้วเผอิญเราเหลือบเข้าไปข้างในค่ะ
รถจอดอยู่น่ะ
เลขป้ายทะเบียนรถของพี่ดาวคือเลขอะไรไหมคะ
โอ้โฮ อ้าว
181 8081 เติม1เข้าไปหน่อย
แกเพิ่งถอยมานี่รถคันเนี้ย
เผื่อใครจะเอาเลขไปเสี่ยงโชคกันนะคะพี่ดาวบอกว่าวันที่30รวยค่ะ
เจอกัน
พี่ดาวต้องบอกว่าพี่ดาวเนี่ยแกคือเป็นคนน่ารักนะสวยคนเดียวไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ชวนเพื่อนไปสวยด้วย
ยังไง
ค่ะ
พี่ลูกนกสุภาพรที่เรือนขวัญเคยไปทำสกู๊ปอ่ะ
อุ๊ยทำแล้วเหรอแม่ขอดู
จริงนะคะเมื่อวานนี้นะคะวันก่อนคือจากบ้านของพี่ดาวเสร็จปุ๊บนะคะผู้สื่อข่าวของเราไปต่อที่บ้านของพี่ลูกนกทันทีค่ะ
อา ค่ะ จ้ะ
ไปดูใบหน้าใหม่หน่อยนะคะบอกเลยนี่พี่ลูกนกนะคะก็เปิดใจบอกว่าที่ตัดสินใจศัลยกรรมใบหน้าจัดเต็มในวัย 51 ปี
ค่ะ อ๋อ
อืม
คือยกกระชับใบหน้า
ค่ะ
ทำตา2ชั้นก็เพราะเรื่องปรับโงเ่เฮงรับทรัพย์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ พี่ลูกนกก็จะบอกว่าพี่ตาเล็กไปหน่อย
อ๋อ
เออ
หางตามันก็ตกด้วยคุณหมอบอ
ไอ้ตาหวานเลยนะ
อืม
กว่านะคะคือให้ทำตา2ชั้น
ค่ะ
แล้วก็ยกหางตาเพื่อเปิดดวงเรียกเงินเรียกทรัพย์แล้วพอทำมาก็โอ้โหปังจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะจากคิวงานก่อนหน้านี้เตติดต่อไปแล้วยังไม่
ค่ะ
confirm สักทีแบบเงินยังไม่มาปรากฏว่าทำเสร็จปุ๊บเจรจากับเจ้าภาพทุกงานทุกคนโอนตังให้เลยพี่นกบอกว่าปีหน้าพี่ก็หวังว่าจะมีงานมีเงินเข้ามารัวๆโดยเฉพาะงานละครที่ตอนนี้อยากเล่นสุดๆที่สำคัญพี่ลูกนกกระซิบมาบอกว่าก็ตอนนั้นเรือนขวัญไปไง
ยังไง เอาเหรอ
พูดตลอดเลยบอกว่า
เธอไปบ้านเขาแล้วเธอไปพูดกับเขาไงเรื่องศัลยกรรูมอ่ะ
หน ฉีดยาพี่เหรอหรือยังไง
บอกว่าเนี่ยเรือนขวัญไปแล้วบอกว่าพี่ถ้าพี่ทำนะมีคนแบบชวนทำเลย
แต่ด้วยความหวังดีจริงๆพี่นกคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
ค่ะ
พอคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดโหงวเฮ้งรับทรัพย์นะมีงานเข้ามาโน่นนี่โน่นนั่นอะไรเงี้ยกระซิบคุณหมอเลยคุณหมอคะจัดให้หนักเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูเหนื่อยมาก บอกชีวิตหนูเหนื่อยมากคุณหมอช่วยทีคุณหมอบอกได้เดี๋ยวจัดให้มีงานเข้ามาแล้วก็มันเหมือน เราคือที่สำคัญเลยอ่ะเรามั่นใจขึ้นตอนนี้คืองานเข้ามา หลายๆงานอุ๊ยละครอยากเล่น อยากเล่นอ่ะฝากผู้จัดด้วยนะคะนกอยากเล่นละครเพราะว่าเคยเล่นนานแล้วแต่ก็อยากเล่นบทอะไรก็ได้ค่ะ
สวยหวานขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรตอนนั้นไปเยี่ยมพี่นกที่พี่ลูกนกที่บ้านแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่ทำศัลยกรรมหน่อยไหมช่วงนี้เขาก็ไม่ได้ฮิตหรอกแต่ว่าทำแล้วมันดูดีปรับโหงวเฮ้งถ้ามีคนให้พี่ทำอ่ะพี่ทำอะไรนะอย่าปฏิเสธเขาตอนแรกพี่นกแกไม่กล้า
ค่ะ ค่ะ
อยู่วงการมาเกือบ20 ปีไม่กล้าแต่ล่าสุดนี้ทำแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง
นี่ เจอ
โอ
นะ
มนต์ยายขวัญเข้าไปไปทำเลย
้
แต่ตอนนี้มันยังบวมๆอยู่พี่นกอดทนแป๊บนึงเดี๋ยวฟ้าเปิดแน่นอนดวงจะ
จริงปังมาก
ใช่ค่ะ
เป็นของเราพี่
นี่